แสดงวิธีหาผลลบ 74 ลบ 8 วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง 74 ตัวลบ 8 ตั้งให้ตรงหลักหน่วย ทำการลบหลักหน่วย 4 ลบ 8 ทำการลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งเป็น 4 น้อยกว่าตัวลบที่เป็น 8 นะคะ เหมือนกับเรามีเงิน 4 บาท จะไปซื้อขนม 8 บาทยังซื้อไม่ได้ ต้องทำการขอยืม มีอยู่ 4 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 มีอยู่ 4 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 7 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 6 ทำการลบหลักหน่วย 14 ลบ 8 8 แล้วนับให้ถึง 14 ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 8 แล้วต่อไป 9 10 11 12 13 14 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 14 ลบ 8 เหลือ 6 ทำการลบหลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 หลัก 10 ไม่มีตัวลบ ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 ได้ 66 74 ลบ 8 ตอบ 66 แสดงวิธีหาผลลบ 65 ลบ 36 วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง 65 ตัวลบ 36 ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วย ตรงหลักหน่วย หลักสิบ ตรงหลักสิบ ทำการลบหลักหน่วย 5 ลบ 6 ตัวตั้งเป็น 5 ตัวลบเป็น 6 ยังทำการลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เหมือนกับ มีเงิน 5 บาท จะไปซื้อขนม 6 บาท ยังมีไม่พอ ยังไปซื้อไม่ได้นะคะ ต้องทำการขอยืม มีอยู่ 5 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 15 มีอยู่ 5 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 15 6 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 5 ทำการลบหลักหน่วย 15 ลบ 6 6 แล้วนับให้ถึง 15 ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 6 แล้วต่อไป 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 15 ลบ 6 เหลือ 9 ทำการลบหลักสิบ 5 ลบ 3 3 แล้วนับให้ถึง 5 3 แล้ว 4 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ได้ 29 65 ลบ 36 ตอบ 29